นี่คือเกมจีบหนุ่มที่เราเป็นทาสหมา หรือว่าเป็นเกมที่เราเป็นทาสหมาแล้วจีบหนุ่มไปด้วยกันแน่นะ
Hey there.
I'm Astrid Brooks.
มันก็คงจะน่ารักโรแมนติกดีอยู่นะ ถ้าเราใช้น้องหมาเป็นสะพาน เพราะนี่คือเกม Best Friend Forever ที่จะเอาทั้งสองคอนเทนต์นี้มารวมกันอยู่ในเกมเกมนี้เกมเดียวอย่างลงตัว Best Friend Forever พัฒนาโดยสตูดิโอเกมอินดี้จากประเทศนิวซีแลนด์ ในนาม ของบริษัท Star Code
You know, I've been all over the world looking for home,
เกมนี้ เปิดตัวมาตั้งแต่สิงหา 2020 บนคอมแล้วก็
and I
Nintendo Switch
really think I found it.
บน Steam เกมนี้ถึงกับได้คะแนนรีวิวส่วนใหญ่เป็นแง่บวกมากกว่า 70% เลยทีเดียว เกมนี้ยังได้รับคำชมจากสื่อใหญ่ๆ เช่น Forbes แล้วก็ Nerdist ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเกมแล้วก็คำบรรยายในเกม จริงๆ องค์ประกอบของเกมนี้มีหลากหลายแนวนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Simulation Dating Sim Visual Novel หรือ Pet Care ด้วย ทำให้เกมนี้จัดอยู่ในหมวดของ Indie Cute Funny Dog แล้วก็ Romance บน Steam นั่นเอง
Good morning, Rainbow Bay!
จุดเริ่มต้นก็คือคุณจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ใน Rainbow Bay เมืองที่สดใสและก็เต็มไปด้วยหมาน่ารัก แล้วก็คนโสดน่ารักน่ารักด้วย คุณจะได้เลือกน้องหมาที่คุณจะเลี้ยงในเกมนี้ทั้งหมด 4 สายพันธุ์ Maltese Shiba Inu Mutt และ Staffordshire Terrier โดยน้องๆทั้ง 4 สายพันธุ์ก็จะมีทั้งประวัติแล้วก็บุคลิกที่แตกต่างกันไปด้วยนะ มาพูดถึงในส่วนของ gameplay และระบบการเล่นกันบ้าง ระบบหลักๆของเกมเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ฝั่ง ก็คือฝั่งการดูแลหมา แล้วก็ฝั่งของการจีบหนุ่มนั่นเอง เริ่มต้นมาที่ระบบดูแลหมาก่อน คุณจะต้องทั้งฝึกแล้วก็ดูแลสุนัขของคุณให้แข็งแรงแล้วก็น่ารักด้วย โดยจะต้องมีstatus หรือสถานะให้จัดการก็คือการเข้าสังคม ความไว้วางใจ ความฉลาด แล้วก็ความแข็งแรง นอกจากนี้ยังต้องดูแลทั้งเรื่องความอิ่ม ความชุ่มชื้น อารมณ์ หรือสุขอนามัยและพลังงาน คุณอาจจะต้องถึงกับหาจากกิจกรรม 5 อย่างต่ออาทิตย์เลยก็ได้ เช่น อาจจะต้องพาไปเดินเล่น ถ่ายรูปลงโซเชียล ดูซีรีส์กับน้องหมา ซึ่งแต่ละกิจกรรมต่างๆ ก็จะเพิ่ม status ที่แตกต่างกันออกไปในด้านต่างๆ พอมีกิจกรรมแล้วเนี่ย ก็ต้องเข้าสู่ Paw Academy ด้วย หรือโรงเรียนสอนฝึกสุนัขนั่นเอง แล้วก็ต้องพาไปคลินิกสัตว์ด้วย เพื่อคอยเช็คความพร้อมและสุขภาพของน้องหมาด้วย และถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะโดนดุจากสัตวแพทย์ด้วยนะ แน่นอนว่าการจีบหนุ่มเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเส้นหลักของเกมด้วยเช่นกัน แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีทั้งความหลากหลายทางเพศด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น LGBTQ ต่างๆ คนที่มีหลายเชื้อชาติก็มีนะ
Here.
แล้วก็มีเงื่อนไขในชีวิตที่แตกต่างกันออกไป
Better stop meeting like this.
เช่นแอนเดอร์ส คนนี้จะมีสุนัขที่ช่วยมอง หรือซาชาเป็น trans man นั่นเอง เก๋ไหม ในเกมเนี่ยจะมีแอปที่ใช้จีบกันด้วย ชื่อแอปว่า Woof ลักษณะคล้ายๆ Tinder นั่นแหละ จะช่วยให้เราเลือกคนที่เราอยากจะเจอ แล้วก็นัดเดทได้จากแผนที่ของเมืองอีกด้วย ระหว่างที่เดทเราต้องอย่าลืมดูแลน้องหมาของเราอีกด้วยนะ เพราะบางทีน้องหมาเนี่ยจะมานั่งอยู่ข้างๆ บางทีเผลอๆเนี่ยน้องอาจจะตดออกมาหรืออาจจะรี่คู่ออกมาต่อหน้าคู่เดทเราเลยก็ได้นะ ถึงแม้ว่าจะมีในส่วนนี้ของการจีบกัน แต่เนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีความเข้มข้นจัดขนาดนั้น ทางเกมจะเน้นไปในส่วนของแบบสร้างบรรยากาศสวยงาม หรือไม่ว่าคุณจะเลือกใครสุดท้ายแล้วก็จะได้คู่ที่น่ารัก เพราะทุกคนก็มีความน่ารักที่แตกต่างกันไป แน่นอนอย่างที่ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ หนึ่งในเสน่ห์ความสำคัญของเกมนี้อีกอย่างก็คือความหลากหลายนั่นเอง โดยที่ผู้เล่นจะสามารถเลือกเพศตัวละครเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรได้หมดเลย ส่วนตัวละครที่เราจะเข้าไปจีบก็มีหลากหลายเพศ หลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายรสนิยมอีกด้วย โดยที่เรื่องเพศเนี่ยไม่ได้นำมาเป็นการเล่นมุกแต่อย่างใด มันก็เป็นแค่เรื่องหนึ่งที่มีอยู่อย่างเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเท่านั้นเอง ภาพในเกมยังมีสไตล์ที่สดใส สีสันน่ารัก บรรยากาศก็น่ารักอบอุ่นสำหรับสายหมาอย่างเราต้องถูกใจแน่นอน นอกจากนั้นเนี่ยบทสนทนาที่เวลาตัวละครคุยกันเนี่ยก็เขียนออกมาได้อย่างฉลาดเลยทีเดียว มีทั้งมุกยุค millennium พูดถึงมีมต่างๆ หรือแซว capitalism บ้างเล็กน้อย ก็หมายถึงแซว ระบบทุนนิยมบ้างเล็กน้อยทำให้เล่นกันได้แบบขำๆ สบายๆ
เฮมิงเวย์คือหมานำทางของผม เขาเป็นเด็กดี ต้องโฟกัสเวลาที่เขากำลังทำงานอยู่น่ะ หรือว่า ผมตาบอดน่ะ ใช่แล้ว แต่ความรักก็ทำให้คนตาบอดเหมือนกัน
จุดเด่นและจุดด้อย สำหรับจุดเด่นก่อนเกมมีความครีเอทีฟสูงมาก สามารถรวมทั้งการเลี้ยงหมาและการจีบหนุ่ม แบบไม่เคยมีเกมไหนทำมาก่อนจริงๆอ่ะ มาทำในเกมนี้ได้ การนำเสนอความหลากหลายดีเวอร์ มีตัวละครหลากหลายมากจริงๆ ที่อย่างที่บอกไปทั้งเรื่องเพศและเชื้อชาติและต่างๆ และเกมก็น่ารักมุ้งมิ้งอบอุ่นหัวใจได้อีกด้วย ถ้าให้พูดถึงจุดด้อย ขอเรียกว่าเป็นข้อจำกัดกันแล้วกันเนาะ มันจะมีระบบที่ให้ตอบแบบสอบถามตอนเริ่มเกมเนี่ย มันแทบจะไม่ส่งผลกระทบหรือมีผลอะไรกับระบบจีบในเกมเลยเว้ย สุดท้ายเนื้อเรื่องก็อาจจะตัดสินใจตามความเป็นตัวเราหรือผู้เล่น น้อยไปนิดนึง ในบางรีวิวบอกว่าสำหรับเกมนี้ระบบจีบหนุ่มนั้นไม่ค่อยมีความท้าทายเท่าไหร่ อาจจะขาดจุดพีคบางอย่างอะไรประมาณนี้ และผู้เล่นบางท่านก็มีเจอบั๊กบ้าง อย่างเช่นไอเทมหายไปหรือของในเกมหายไป เครื่องดื่มในเกมหายไปอะไรอย่างนี้ เป็นต้น แต่โดยรวมแล้วถ้าเกิดคุณกำลังหาเกมสไตล์ที่มีน้องหมาหรือคุณเป็นทาสหมา แล้วก็มีความโรแมนติกเล่นชิลๆจีบหนุ่มไปด้วย ไม่ซีเรียสเรื่องความเข้มข้นของเนื้อเรื่องมากนัก เกมนี้จะเป็นคำตอบของคุณก็ได้นะ ใครที่ควรเล่นเกมนี้ คนรักหมา
איך אני אוהב אותך. די.
หรือคุณอาจจะชอบเล่นเกมจีบหนุ่มหรือเปล่า หรือมองหาเกมสบายๆแก้เครียดเล่นอยู่ล่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะให้รีวิวเกมไหนประเภทไหน ชื่อเกมอะไรลองพิมพ์กันมาได้ หรือใครอยากจะแชร์เรื่องราวของน้องหมาที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ หรืออยากจะเล่าเรื่องความรักที่เกิดจากน้องหมาเนี่ยลองเล่ามาดูนะ
See you. Good job.